สวัสดีครับโค้ชหนุ่มตอนนี้หนี้บัตรเครดิตโทรทวงถามผมแต่ยังไม่พร้อมจ่ายต้องทำยังไงครับที่ฟังมาเห็นว่ารอให้เขาฟ้องแล้วขึ้นศาลนะครับไปยอมความอย่างนี้ใช่ไหมครับมี2แบงค์รวมกันแล้วประมาณแสนกว่าตบคว่ำเลย นะฮะ ใจเขาใจเราบ้าง นะปล่อยนิ่งเลยไม่ต้องไปรับโทรศัพท์เดี๋ยวไปคุยกันที่ศาลใจเย็นๆพวกปล่อยเซอร์อย่างเงี้ยไปพังที่ศาลเยอะ แหมเดี๋ยวเขาจะปรับลดให้ครึ่งหนึ่งบ้าทุกคนไม่ได้เท่ากันนะเว้ยเฮ้ยสองพวกปล่อยเซอร์อย่างเงี้ยมันก็ไม่เก็บตังค์แล้วเดี๋ยวปลายทางพอไปขึ้นศาลเขาทำยังไง เจรจาลดให้เราปรับเงื่อนไขผ่อนให้เราแล้วเรามีตังค์ผ่อนเขาไหม ไม่มีก็ชิบหายอีกถูกไหมกลายเป็นประวิงเวลาชีวิตแทนที่มันจะเคลื่อนไปข้างหน้าได้รับสาย ไอ้คำสอนประเภทหยุดจ่ายไปเลยไม่ต้องไปสนใจแม่งมันง่ายครับเพราะมันไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย คำถามแบบนี้คือมันดีอ่ะ ถูกไหมใครทำกับเราแบบนี้เราโอเคไหมใครทำกับเราแบบนี้แม่งเราโมโหเราไม่ยอมเว้ย มาแม่งยืมหมวนผมไปแม่มันทำอย่างนี้เหรอวะถูกไหมแต่เราทำกับคนอื่น ใช่ไหม เฮ้ย เราอยากจะเป็นคนที่ ทุกคนชื่นชมเราได้ไหมเงยหน้าอยู่ในสังคมได้สบาย มันต้องไม่มีอะไรติดค้างใครถูกไหมจ่ายเขาไม่ไหวรับโทรศัพท์อ๋อโทรมากูก็รับฮัลโหล <laughs> ทำไมไม่จ่าย มีจ่ายไปแล้วสิครับ มีอะไรช่วยผมได้บ้างไหมตอนนี้การเงินฝืดมากจ่ายไม่ไหวหนี้หลายตัว เฮ้ยผมมีบัตรเครดิตของคุณอยู่เนี่ยผมขอหยุดใช้บัตรเลยได้ไหมและไอ้ที่ผ่อนเดือนละ 5% เนี่ยผมขอเปลี่ยนเลยผมขอยืดเป็นผ่อน36เดือน48เดือนไอ้ 5% เดิมอ่ะนั่นคือ20เดือน 5% น่ะ20เดือนจะหมดกูขอ48ให้ผ่อนต่ำๆผ่อนต่ำๆให้เราหายใจรอดให้ได้ถูกไหมมีกี่ใบโทรมึงโทรมากูขอคุยอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรวาง มาดูตัวเองถูกไหมเฮ้ยเรา แม้ว่าตอนนี้กูจ่ายไม่ไหวแต่ว่ากูเพิ่งมีผิดพลาดไปบ้างบางเดือนอ่ะลองเข้าไปคุยกับธนาคารดูว่าเฮ้ยผมพอจะขอสินเชื่อเพื่อมาปิดหนี้ทั้งหมดตรงนั้นได้ไหม พยายามดูสักหน่อยไม่ต้องไปนั่งคิดเองว่ากูไม่น่าจะกู้ได้อย่าเพิ่งไปคิดเอง โอเคไหม เสร็จแล้วถ้าเกิดว่ากู้ใครก็ไม่ได้โอเคจ่ายไม่ได้ขอเจรจาไม่ได้ผ่านไป1เดือนไม่จ่ายผ่านไป2เดือนไม่จ่ายเป็นหนี้เสีย ถูกไหม ก็เตรียมเข้าไปคุยกับคลินิกแก้หนี้ไม่ต้องรอให้เขามาทวงไม่ต้องรอให้ขึ้นศาลเราทำเสร็จทำจบก่อนได้เลย โอเคไหม เฮ้ยนี่คือสอนให้คุณเป็นคนประสบความสำเร็จทางด้านการเงินนะครับไม่ได้สอนให้คุณเป็นคนที่ไม่รับผิดชอบ นะ